คลิปนี้ครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของซ้อสุมินะครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ครับซ้อสุมิให้เด่นที่ 4 3 ครับ 4 3 ครับ 2 ตัวมี 4 1 4 7 4 8 นะครับ แล้วก็ 4 5 เน้นที่ 4 5 ครับ แล้วก็ 3 จับคู่เป็น 3 1 3 7 3 8 และ 3 5 ครับ เน้นที่ 3 5 3 ตัวก็ 5 4 3 ครับ อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ของซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่นะครับอ้าวเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับเด้อขอให้ท่านโชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแอ๊บแบ๊วไว้ให้ด้วยครับเด้อแรงนี้พบพ้อกับเลขธูปแท่งที่ 1 ของอาจารย์ชัดอาจารย์เคธรรมบารมีครับงวดวันเพิ่นก็เข้าเอ๊ะเลขธูปเพิ่นบ่เข้าแต่ว่าเลข 3 ตัวเพิ่นเข้า309นะ903นะเพิ่นเข้าเนาะอ่ะติดตามครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ